สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้หน้างานอยู่ที่ชลบุรีนะครับผม งานหอถังแท้งน้ำนะครับ ชุดนี้ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานหอถังน้ำครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคกหนองนานะครับ ลูกค้าก็ที่ชลบุรีมีบ้านสวนนะครับผมบ้านสวนของลูกค้านะครับ วันนี้งานก็เสร็จแล้ววันนี้เราจะส่งงานลูกค้า มีบ้านสวนโคกหนองนานะครับผมตัวนี้โคกหนองนาของลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีสวนมีน้ำพุ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ งานสวยๆเลยบ้านลูกค้านะครับผมนี้ นะครับที่นี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะโคกหนองนา นะครับสวยงามเลยครับ อันนี้ก็จะใช้หอถังนะครับ ใช้ในการในบ้านของลูกค้านะครับ สวยๆเลย ชุดนี้นะครับ อันนี้ส่วนของเราก็จะเป็นงานหอถังนะครับ หอถังน้ำตัวนี้ก็ใช้จ่ายในส่วนบ้านสวนโคกหนองนาของลูกค้าเลย นะครับเซตนี้ของเรา เราทำให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นถังขนาด สามพัน ลิตร สามใบนะครับข้างบนก็เป็นโซลาร์เซลล์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบแผงนะครับข้างบน ตัวฐานโครงสร้างก็จะเป็นงานชุดบันไดวนนะครับทีนี้ ลูกค้าใช้บันไดวน เดินขึ้นง่ายนะครับก็เน้นลูกค้าแต่ว่าจะเน้นเดินขึ้นง่ายลงง่าย นะครับ ตัวนี้ นะครับผมให้ดูนิดนึง ตัวฐานรากนะครับ ตัวเสาตอหม้อครับ นี้ตัวนี้ใช้เหล็กแป๊บน้ำขนาดสี่นิ้วนะครับ ตัวโครง ขึ้นไปข้างบนโอ้ชีต้ารถ สวยงามถ้าได้สนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม ขอบคุณครับ